สวัสดีครับมาพบกับผมเสี่ยนิกล้มโต๊ะประจำวันที่ 10 สิงหาคม 2565 เราไปกันที่ศึกฟุตบอลโคปาซูดาเมริกา คู่ระหว่างซีเอนาพบกับ เซาเปาโลเตะเวลา 5:15 ของคืนนี้ เจ้าบ้านซีเอนารั้งอันดับที่ 11 ในตารางลีกของโคปา รวมเสียประตู 21 22 ลูกเล่นได้ไม่เด่นเท่าในแนวรุกและแนวรับผลงาน 10 นัดหลังสุดในบ้านพวกเขาชนะได้แค่ 2 นัด เสมอกับโบตาโฟโก 1-1 ในรอบที่แล้วจบสถานการณ์ที่แพ้ไป 3 นัดซึ่งทำให้พวกเขานั้นมีความมั่นใจอีกอย่างไรก็ตาม เล่นกับ เซาเปาโลในเกมนี้ อย่างเอาชนะอาจจะเป็นเรื่องยากมากเลยสำหรับพวกเขาส่วนเซาเปาโลชนะซีเอร่า 1-0 ในรอบแรกของโคปา ได้เปรียบมากแต่พวกเขาแพ้ให้กับ ฟลาเมงโก 0-1 ในรอบที่แล้วซึ่งทำให้พวกเขาเสียความมั่นใจไปบ้าง ผลงาน 4 นัดหลังสุดในเกมเยือนเสมอ 2 แพ้ 2 เล่นได้ค่อนข้างแย่ในเกมเยือนอย่างไรก็ตามเล่นกับซีเอร่าในเกมนี้ก็มีหวังที่จะเอาชนะได้สำหรับพวกเขา ทีเด็ดเซาเปาโลก็จบกันไปแล้วนะครับกับทีเด็ดคืนนี้ก่อนจากกันวันนี้เฮียมีเว็บดีๆมาฝากค่าน้ำที่สวยเว็บยูฟ่าไลฟ์24มีโปรโมชั่นคืนยอดเสียสูงสุด 10,000 บาทต่อเดือนรับได้ทุกวันที่ 15 และวันสิ้นสุดของเดือน และยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งให้เฮียด้วยนะครับขอบคุณครับ